เคยสงสัยไหมครับว่าระหว่างแอร์ระบบ Inverter กับแอร์ non Inverter มันก็แอร์เหมือนกัน มันจะต่างกันยังไง ในช่วงที่อากาศร้อนแบบนี้เมืองไทยมันร้อนมากอบอ้าวซะเหลือเกิน หลายคนคงแก้ปัญหาด้วยการเปิดแอร์หรือมองหาเครื่องปรับอากาศดีๆสักเครื่องหนึ่งแต่ด้วยเทคโนโลยีในปัจจุบันนี้ก็ทำให้แอร์เนี่ยมีอยู่หลากหลาย เพราะฉะนั้นแล้วเราจะเลือกแอร์แบบไหนดีล่ะให้เหมาะสมกับบ้านเรา ระหว่างแอร์ระบบเดิมกับแอร์ Inverter ที่กำลังมาแรงในตอนนี้ เราจะมาดูกันครับว่า 2 ระบบนี้มีข้อแตกต่างกันอย่างไร เพื่อให้ตัดสินใจกันได้ง่ายมากขึ้นครับ
Okay.
แอร์ระบบ Inverter ช่วยทำให้ประหยัดไฟมากกว่าแอร์แบบธรรมดา ตรงที่แอร์ทั่วไปนั้นเวลาทำความเย็นจนถึงอุณหภูมิที่เราตั้งไว้ สมมติตั้งไว้ 25 พอถึง 25 ปุ๊บ ความเย็นในห้องถึง 25 ตรงนี้ตัวคอมเพรสเซอร์แอร์ก็จะหยุดทำงานลง เคยได้ยินไหมครับ เปิด เย็นได้ที่แล้ว เงียบไปเลย ตรงนี้ครับคอมเพรสเซอร์แอร์มันหยุดทำงานไป และจะเริ่มสตาร์ทใหม่ก็ต่อเมื่อเวลาอุณหภูมิในห้องเราเริ่มอุ่นๆขึ้นแล้ว เอ้ย เราเริ่มรู้สึกอุ่นปลายเท้าแล้วตัวแอร์ก็จะเริ่มทำงานใหม่ ตรงนี้เป็นการสตาร์ทคอมเพรสเซอร์แอร์ซึ่งตรงนี้จะทำให้กินไฟมากๆ ต่างจากแอร์ระบบ Inverter เพราะเวลาทำความเย็นเนี่ย Inverter เขาจะไม่ตัดคอมเพรสเซอร์นะครับ ตัวคอมเพรสเซอร์นั้นยังคงทำงานอยู่ เพียงแต่ว่าจะทำงานช้าลง
Okay.
ตัวพัดลมนั้นก็จะหมุนช้าลง ตรงนี้จะทำให้ช่วยประหยัดไฟ 40-60% ถูกกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว และข้อสำคัญข้อได้เปรียบของ Inverter นั้นทำงานเงียบครับ เหตุผลทำไมแอร์ระบบ Inverter ถึงเงียบกว่าแอร์แบบทั่วไป ก็เนื่องมาจากการทำงานที่ต่อเนื่องของระบบ Inverter นั่นเอง อย่างที่บอกว่าแอร์ธรรมดานั้นจะมีการสตาร์ทของคอมเพรสเซอร์ใหม่ทุกครั้งเพื่อทำการปรับอุณหภูมิใหม่ ซึ่งในช่วงเริ่มการทำงานนี้จะทำให้เกิดเสียงดังขึ้น แต่การทำงานของ Inverter นั้นจะใช้วิธีการลดรอบการทำงานลง ในขณะที่ความเย็นยังคงที่ แต่พอต้องการเพิ่มความเย็นก็เพียงแค่เพิ่มรอบการทำงานขึ้นเท่านั้น ซึ่งการเพิ่มรอบการทำงานนั้นจะไม่ทำให้เกิดเสียงดัง หรือมีเสียงเบามากจนแทบไม่ได้ยินเลยครับ และอย่ามองข้ามเรื่องสำคัญครับ คือการเลือก BTU ให้เหมาะกับขนาดพื้นที่ที่เราติดตั้งแอร์เพื่อไม่ให้แอร์ของเราทำงานหนักจนเกินไปครับแล้ววันนี้ผมมี 6 ข้อมาแนะนำสำหรับการใช้แอร์ในช่วงหน้าร้อนให้ประหยัดนะครับ ข้อแรกเลยก็คือการเลือกระบบแอร์ Inverter อย่างที่กล่าวไป ข้อที่ 2 คือการเลือก BTU ให้เหมาะสมกับขนาดของห้อง ข้อที่ 3 คือการปิดประตูหน้าต่างให้มิดชิดก่อนเปิดแอร์ ข้อที่ 4 คือการเปิดพัดลมก่อนเปิดแอร์เคยไหมครับ อันนี้คือถึงห้องเปิดพัดลมก่อนเลย ซึ่งจากเดิมเนี่ยสมมุติว่าอุณหภูมิในห้องเราอยู่ที่ 28 องศา พอเปิดพัดลมแล้วเนี่ยจะช่วยให้อุณหภูมิในห้องลดลงไปประมาณ 1-3 องศา ตรงนี้ก็จะช่วยให้แอร์เนี่ยทำงานได้น้อยลง แล้วก็จะประหยัดไฟมากขึ้นครับ ข้อที่ 5 คือการไม่นำของชื้นหรือของร้อนเข้ามาในห้อง
Okay.
เพราะว่าจะทำให้แอร์ทำงานหนัก ตรงนี้ก็จะกินไฟนะครับ ข้อที่ 6 สุดท้าย การหมั่นดูแลตรวจสภาพของแอร์เรา และก็ล้างแอร์อย่างประจำอย่างน้อยก็ปีละ 2 ครั้งครับ ถ้าหากท่านใดสนใจแวะเข้ามาเลือกชมเลือกซื้อกันได้กับเราที่สยามชัยครับ แต่ถ้าหากไม่สะดวกมาเอง
Okay.
เรามีบริการช้อปปิ้งออนไลน์ ซื้อง่ายผ่อนจ่าย ส่งตรงถึงบ้าน อยู่บ้านก็ช้อปปิ้งได้ เริ่มต้นด้วยแค่ 990 บาท ก็เป็นเจ้าของได้แล้วครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวมาพบกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ